สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ หลังจากหยุดทำการมาหนึ่งวัน หยุดพักผ่อนสมองครับ ก็มาลุ้นกันครับ รอบแรกของสัปดาห์ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับฮานอยสัปดาห์นึงเจอกันได้ หก วันนะครับ ทุกวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์นะครับ หยุดทุกวันเสาร์นะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษ เจ็ดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง ผมขอดูสถิติของเขาแป๊บนึงนะครับ คือศูนย์แต้มจะมาศูนย์แต้มอีกไหม ผมว่าศูนย์ ศูนย์ยังน่าจะยังอยู่นะ ศูนย์ยังน่าจะยังอยู่ ผมว่าเขาจะว่าตามผมหรือเปล่าเนี่ยสำคัญ <laughs> ครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้สำหรับฮานอยพิเศษคือศูนย์ครับ เด่นสุดศูนย์ครับ เด่นสุดศูนย์ลองสี่ครับ ชอบศูนย์เล่นศูนย์ชอบสี่เล่นสี่ครับ ส่วนตัวผมขอให้มาทั้งคู่นะครับ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่ห้า สี่หก แล้วก็สี่เจ็ดครับ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด มัดสี่เข้าไปนะครับผม ให้มาสี่คน สี่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ สี่ห้าศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ สี่สี่ห้า สี่ห้าห้า สี่สี่หก สี่หกหก สี่สี่เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นผลกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม